สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมนายอรรถชัย จันทร์ทิตย์นะครับ รหัส ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ หมู่หนึ่ง จะมาทำบานอฟฟี่พายนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ เมนูที่เลือกวันนี้นะครับ มีชื่อว่าบานอฟฟี่พายนะครับ ส่วนผสมมีดังนี้นะครับ มี บิสกิตนะครับ แล้วก็ กล้วยหอมนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ผงโกโก้ แล้วก็ วิปปิ้งครีมนะครับ แล้วก็ ที่แต่งกลิ่น วานิลานะครับ แล้วก็นมข้นหวานนะครับ แล้วก็เนยละลายนะครับ ครับ วิธีการทำฐานคุกกี้นะครับ เริ่มจากการบดบิสกิตให้ละเอียดนะครับ โดยการบดของผมนะครับ ไม่มีเครื่องบดก็ ต้องใช้วิธีบดมือนะครับ หรือบดกับ สากนะครับ
Yeah. Dancing on the hood in the middle of the woods on an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends.
ไม่ต้องละเอียดจนเกินไปนะครับ
And it
หลังจากที่เราบดบิสกิตแล้วนะครับ เราก็นำเนยละลายครึ่งถ้วยตวงนะครับ ใส่ลงไปในครับ ครับ แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งแล้วก็อีกครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็อีกครึ่ง ครับ แล้วคนให้เข้ากันนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ส่วนผสมของทอฟฟี่คาราเมลนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ นำเนยละลายครึ่งถ้วยตวงใส่ลงไปนะครับ โดยปริโดย
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken,
โดยประมาณนะ ครับ ครับ แล้วก็
with no strings tying you to me.
น้ำตาลทรายแดง ครึ่งถ้วยนะครับ
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
แล้วก็ กลิ่นวานิลานะครับ
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
ครับหลังจากที่ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็เนยละลายลงไปนะครับ เราก็ใส่กลิ่นวานิลาสองช้อนชานะครับ
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
แล้วก็นมข้นหวานหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะ ครับ ใส่ไปโดย ประมาณเอานะครับ
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
หยุดก่อนอะไร ครับ เราคนให้เข้ากันจนเป็นคาราเมลนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
หลัง จากเรา ผสมกันเสร็จนะ ครับ แล้วก็
I meant what I said when I said, lady, I never wanna look at a house in the garden.
ตั้งกระทะให้เดือดนะครับ ใส่กระทะ เราก็จะคน ทุกๆ สามถึงสี่
I never wanna lock you down.
นาทีนะครับคนจนมันเป็นคาราเมลเลยนะครับ
I know you're not mine, it's just my turn, but we still have fun for now.
ให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะครับ โดยใช้ความร้อนปานกลางนะครับ
No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. Fully
คนไปเรื่อยๆ จนเป็นคาราเมลอย่างนี้นะครับ
pan, but we can still have fun for now.
ระหว่างที่เราคนคาราเมลนะ ครับ
We can still have fun for now.
ให้ เอา วิสกิตนะ ครับ
We can still have fun for now.
ใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้นะครับ อัดให้แน่นนะครับ แล้วก็เตรียมแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ครับ เราจะอัดไว้ให้แน่นเลยนะครับ หลังจากที่เป็นคาราเมลนะครับ ก็ให้ใส่ลงไปนะครับ เตรียมแช่ตู้เย็นเป็นเวลาสองชั่วโมงนะครับ
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise.
ครับ หลังจากนั้นนะครับ เตรียมแช่ตู้เย็นเป็นเวลาสองชั่วโมงนะครับ จากนำออกจากตู้เย็นเป็นเวลาสองชั่วโมงนะครับ ก็นำกล้วยที่หั่นไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ครับ แล้วก็เราตามด้วยวิป ครีมนะครับ
Are you gonna slay it?
First off, I always slay it, queen.
ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือการตกแต่งโดยการโรยหน้าโดยผงโกโก้นะครับ เพื่อรสชาติที่ดียิ่งขึ้นและความสวยงามนะครับ ของอาหาร ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Dancing on the hood in the middle of the woods on an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go.